ในที่สุดผลการสรรหาสมาชิกวุฒิสภาหรือสว200 คน จาก 20 สาขาอาชีพที่ ริเริ่มดำเนินการมาเกือบทั้ง 2 เดือนนะครับตั้งแต่ระดับ อำเภอระดับจังหวัดมาจนถึงระดับ ประเทศนะครับแล้วก็ เห็นโฉมหน้าเห็นรายชื่อแล้วนะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้ก็ยังต้องเรียกว่าเป็นว่าที่ สมาชิกวุฒิสภาอยู่นะครับยังจนกว่าจะมีการโปรดเกล้าลงมานะครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันยังไม่สุดท้ายจริงๆนะครับยังไม่ท้ายสุดจริงๆพูดง่ายๆเพราะว่า ขั้นตอนสรรหาสุดท้ายแล้วก็จริงแต่ว่าท้ายสุดเนี่ยตราบใดที่ยัง ไม่มีโปรดเกล้าลงมานะครับก็ยังเรียกไม่ได้ว่าเป็นสมาชิกวุฒิสภา ทีนี้เรามาดูควันหลงของการสรรหานะครับเมื่อวันที่26วันพุธที่ผ่านมาเมื่อวันซืนซึ่งมี ต้องบอกว่าเป็นมหากาพย์เลยนะครับที่ใช้เวลากันตั้งแต่เช้ารอบแรกเลือกกันเองไปถึงรอบบ่าย เลือกไขว้กว่าจะได้เรื่องจริงว่ากันว่าลงชื่อเลือกจริงๆนี่เกือบค่ำๆแล้วนะครับถึงได้เข้าไปหย่อนบัตรกันในช่วง รอบ2หรือรอบไขว้รอบสุดท้ายเนี่ย ไปทราบผลจริงๆก็ประมาณนู่นแหละฮะตี 3เกือบตี 4นะครับชื่อเริ่มหลุดออกมาว่าสายไหนสาขาไหนใครเข้าบ้างนี่ก็ 6 โมงเช้าก็เริ่มทยอยมาจนสายๆนี่ก็เริ่มชัดเจนแล้วนะครับ ก็ควันหลงของมันก็คือว่ามีการร้องเรียนกัน แทบจะทุกกลุ่มสาขาอาชีพนะครับแล้วก็ในขณะนี้เนี่ยก็เริ่มมีการ ยื่นฟ้องทั้งฟ้องศาลทั้ง ร้องเรียนกรรมการการเลือกตั้งด้วยนะครับแล้วก็ มีการร้องกันทั้งในระดับ ตั้งแต่อำเภอขึ้นมานะครับจนกระทั่งรอบสุดท้ายรอบไขว้เนี่ยนะครับ ตอนนี้ยังนับไม่ได้หรอกว่า มีจำนวนเรื่องร้องเรียนเท่าไหร่เนี่ยแต่ถ้าให้คาดการณ์ผมคิดว่าก็จะเป็นการร้องเรียน การสรรหาเนี่ย สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งการเมืองไทยแหละนะครับว่าจะมีการ ร้องเรียนการ สรรหาหรือผลการ เลือกสวกันเนี่ยนะครับมากที่สุดอีกครั้งหนึ่งในการเมืองไทย นะครับแล้วก็ จะไปเป็นผลให้การสรรหาสวครั้งนี้กลายเป็นโมฆะหรือไม่เนี่ย ยังไม่มีใครการันตีได้เพราะว่าข้อมูลที่หลุดออกมาเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะ1 ใน 10แต่ละสาขาที่มีชื่อโผล่มาเนี่ยมันไปโยงกับกลุ่มก้อนทางการเมืองที่ ชัดเจนจนเกินไปนะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คุณสมบัติของ ผู้ได้รับการสรรหาในแต่ละสาขาเนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่อย่างไร มีผลงานในอาชีพนั้นๆเป็นที่ประจักษ์มา10 ปีตามคุณสมบัติของ ระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือไม่นะครับซึ่งจริงๆระเบียบนี้นะครับการรับรองคุณสมบัติเนี่ยมันมีช่องโหว่ตั้งแต่เริ่มแล้วอันนี้เป็นจุดบอดอันหนึ่งนะครับเพราะว่า มันไม่ได้มีการตรวจสอบจริงจังว่า คนที่มาลงสาขาอาชีพเช่นเกษตรกรเป็นเกษตรกรจริงไหม สื่อมวลชนเป็นสื่อมวลชนจริงไหมมันถึงเห็นสภาพที่ มันผิดฝาผิดตัวกันนะครับแล้วก็ ทำให้มันไม่ได้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของ รัฐธรรมนูญที่ต้องการให้สวทั้ง200คนเนี่ย เป็นตัวแทนสาขาอาชีพนั้นๆจริงๆนะครับแค่ผู้สมัครไปกรอกว่าเช่นเป็นอาชีพเกษตรกรแต่ว่า ก็แค่มีคนรับรอง แต่ในชีวิตจริงไม่เคยเป็นเกษตรกรเลยก็ได้ แค่มีคนรับรองกกต.ก็ให้ผ่าน อันนี้ก็เลยเป็นช่องโหว่รูเบลเลอร์เลยแหละนะครับที่ทำให้ สุดท้ายผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับคือเราไม่อาจไปดูแคลนนะครับทั้ง200คนจะเป็นอาชีพไหนกลุ่มไหนก็ตามแต่ว่าเพียงแต่ว่าที่มาที่ไปมันจะต้องมีความชัดเจนแน่นอนกว่านี้นะครับ แล้วก็ความหลากหลายของสาขาอาชีพทั้ง20 สาขาเนี่ยมันก็รองรับอยู่แล้วนะครับไม่ได้เป็นเกษตรกรทำเป็นเจ้าของโรงแรมแต่มาเบียดบังพื้นที่เกษตรกรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกใช่ไหมครับมันควรจะเป็นตัวแทนเกษตรกรจริงๆอะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นช่องโหว่ที่อาจจะ ทำให้เรื่องของการร้องเรียนมีน้ำหนัก ได้เหมือนกันนะครับก็คงต้องตามกันต่อเรื่องควันหลง ของ การสรรหาสวเมื่อ2วันที่ผ่านมานะครับ ส่วนโฉมหน้าสวทั้ง200คนที่มีการจัดกลุ่มจัดเฉดสีกันแล้วเนี่ยก็บอกว่าสวสีน้ำเงิน นะครับสว พรรคนั้นพรรคนี้กันบ้างเนี่ยนะครับมีการจัดเกรดกันอย่างนั้นก็ที่ปรากฏในสื่อเนี่ยก็ คงปฏิเสธยากว่ามันจะไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันไล่เรียงกันได้ว่าใครเคยทำอะไรที่ไหนอย่างไร ใครเคยอยู่พรรคไหนใครเคยสมัครสสพรรคไหนแล้วกระโดดออกมาเล่น การเมืองในหน้าใหม่คือสวเนี่ยสื่อก็ไล่ได้หมดสังคมขุดคุยได้หมดยุคนี้นะครับแล้วก็ใคร ทำอาชีพนั้นๆจริงไหมเนี่ยมันก็เริ่มเอาข้อมูลมาตีแผ่กันมากขึ้นอันนี้ก็ทำให้น่าห่วงเหมือนกันว่าจะเป็นโมฆะได้เหมือนกันประมาทไม่ได้นะครับส่วนแนวโน้มทางการเมืองเนี่ย พอเห็นโฉมหน้าสภาสูงก็ต้องบอกว่า พรรคภูมิใจไทยก็จะเป็นพรรค ไม่น่าจะเป็นพรรคขนาดกลางแล้วอาจจะเลือกตั้งครั้งหน้าหรือว่าบทบาท ในระบบรัฐสภาไทยก็จะเป็นพรรคการเมืองที่มีอำนาจต่อรองมากขึ้นนะครับยิ่งถ้าเป็นพรรคที่ ใกล้ชิดกับบรรดาสวซึ่งบางสื่อบางหลายสำนักเลยแหละนะครับบอกว่าเกินครึ่งหนึ่งเป็นสวสีน้ำเงิน อันนี้ก็เท่ากับเกิดแลนสไลด์ในระบบสภาสูงนะครับแล้วเป็นแลนสไลด์ของแท้ด้วยเพราะว่าคนจำนวนมากโยงอยู่พรรคใดพรรคหนึ่งเกินกึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ ของสวทั้งหมดเนี่ยก็จะบอกว่าแลนสไลด์สภาสูงก็ได้ฉะนั้นแนวโน้มการเมืองไทยจากนี้ไป ก็ อาจจะเข้าสู่3ก๊กเต็มรูปนะครับทั้ง กลุ่มเพื่อไทยเสื้อแดงนะครับกลุ่มภูมิใจไทยสีน้ำเงินและก็กลุ่ม ดอมส้มก้าวไกลสีส้มนะครับ แบ่งกันง่ายๆแบบนี้มันอาจจะไม่ได้สะท้อนทั้งหมดอาจจะฉาบฉวยเพราะยังมี ว่ากันว่ารอบนี้ก็มีกลุ่มอิสระกลุ่มพรรคเล็กพรรคน้อยหลุดไปเป็นสวอยู่ก็ สัก 20% ก็ยังพอมี 30% ก็อาจจะเป็นซุ้มสิงของกลุ่มอิสระทางการเมืองก็ได้นะครับซึ่ง ภาพรวมแบบนี้นะครับก็จะทำให้ภูมิทัศน์ทางการเมืองจากนี้ไปเนี่ยกลายเป็นการเมืองระบบ3ก๊กแบบ เข้มข้นขึ้น นะครับแล้วก็อาจจะส่งผลต่อการเลือกตั้ง นะครับ ในการเลือกตั้งครั้งหน้าก็ได้และที่สำคัญภูมิใจไทยก็เป็นพรรคที่ไม่ใช่พรรคธรรมดาแล้วนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ภูมิใจไทย เสียงดังทางการเมืองมากขึ้นนะครับเล่นเกมใหญ่ เข้าสู่กระดานใหญ่หรือจะวาดหวังขั้วตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในสมัยหน้า แค่เอื้อมนะครับแม้สวชุดนี้จะไม่ได้มีอำนาจในการ เลือก นะครับนายกรัฐมนตรีก็ตามแต่ว่าอำนาจในการให้คุณให้โทษทางการเมืองมีหลายมุมนะครับเช่น กลไกในการตรวจสอบทั้งกรรมาธิการทั้ง สิทธิการเข้าชื่อถอดถอนตรวจสอบผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ รวมทั้งเรื่องของการสรรหาหรือถอดถอนอันนี้สำคัญนะครับ ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นกกต.ปปช.ศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองกสทช.ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติคืออำนาจเต็มอยู่ตรงนั้น ดังนั้นพรรคการเมืองเดิมทีมองข้ามองค์กรอิสระตอนนี้พรรคการเมืองอยากมีบทบาท เข้าไปครอบองค์กรอิสระกันทั้งนั้นวันนี้บางพรรคทำสำเร็จแล้วภูมิทัศน์ทางการเมืองจะเปลี่ยนไปไหมบ้านใหญ่แบบเพื่อไทยจะอยู่นิ่งเฉยได้ไหมสีส้มซึ่งขยับตัวก่อนใครในเรื่อง สรรหาสวครั้งนี้ ทำไมมันผิดพลาดไปมากเลยนะครับก็เกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมคิดว่า มีบทเรียนให้ถอดกันทุกฝ่ายนะครับ